สวัสดีครับ ตะเกียงเจ้าพายุครับ กระเช้าเล็ก Trainite รถไฟอะนะครับ ของเพื่อนสมาชิกเอามาทำระบบครับ กระเช้าเล็ก เรียบร้อยแล้วครับ ทำการจุดทดสอบแสงครับ แล้วก็นี่ครับ ถอดหัวใน แล้วก็ผูกไส้ ถ้าใครผูกไส้ตะเกียงไม่เป็นก็ไปดูคลิปผูกไส้ตะเกียงนะครับ ทำไว้แล้ว ไม่อยากทำคลิปยาวๆครับ นี่นะครับ แล้วก็เอาแอลกอฮอล์ร้อยเนี่ยใส่ไส้ ให้ชุ่มนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาจุดตะเกียงอ่ะ ไส้จะได้กลมสวยครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็เอาแอลกอฮอล์ใส่ถ้วย อุ่น หลักวนนะครับ แล้วก็จุดครับ ในหม้อเนี่ยเติมน้ำมันก๊าซร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ใส่เข้าไป ปิดฝาให้แน่น น้ำมันก๊าซร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เต็มปากขวดเบียร์นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ปิดฝาให้แน่น ปิดน็อตปล่อยลมให้แน่น สูบนี่ถอดไปชุบแอลกอฮอล์ร้อยมาแล้วนะครับ พอจุดไปเผาก็รอครับ ไส้จากขาวทั้งลูกก็จะค่อยๆดำ ค่อยๆดำจนดำไปทั้งลูกนะครับ จากนั้นอ่ะ เผาต่อมันก็จะค่อยๆขาว ค่อยๆขาวจนขาวไปทั้งลูกนะครับ แล้วเราก็รอครับ เหตุผลเพราะว่าเราเผาหลักเนี่ยเพื่อให้หลักมันร้อนครับ รอนะครับ เดี๋ยวจะถอดสูบชุบแอลกอฮอล์ร้อย เนี่ยครับ สูบมันเป็นหนังแท้ครับ มันจะแห้ง เพราะฉะนั้นก็ เอามาใส่ใน ขวดแอลกอฮอล์ร้อยครับ เพื่อให้หนังเนี่ยมันดูด แอลกอฮอล์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่หนังมันจะได้อิ่มครับ เวลา สูบ มันก็จะกินลมนะครับ ที่ ไม่ต้องรีบนะครับ จุดตะเกียงเจ้าพายุ หนังสูบก็แช่ไว้ก่อนก็ได้ครับ สักพักเดี๋ยวก็เอามาใส่ เพราะว่า เราจะได้ให้หนังมันอิ่มแอลกอฮอล์ร้อย เพื่อที่เวลาสูบมันจะได้กินลมดีๆครับ เห็นไหมครับ ไส้เนี่ยจากดำไปทั้งลูกก็ขาวไปทั้งลูกแล้วครับ แต่เราก็เผาต่อ เพราะว่า เราต้องการให้ไฟอะครับ มันเผาหลักวนนะครับ ให้ร้อนนะครับ เพื่อการจุดติดของตะเกียงเจ้าพายุนั้นสมบูรณ์ ตะเกียงลูกนี้มาทำระบบนะครับ นี่นะครับ เหล็กส่งเข็มเนี่ยไม่ใช่ของมันครับ มันจะต่ำกว่าหลักวนเยอะเลย ไม่ใช่ของมันครับ เปลี่ยนใหม่ให้แล้วครับ แกนลูกเบี้ยวนะครับ หักครับ เปลี่ยนใหม่ให้แล้วครับ เนี่ย พอถ้วยแรกแอลกอฮอล์คล่องใกล้หมดก็เติมถ้วยที่สองครับ แล้วก็รอครับ ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบ จุดตะเกียงเจ้าพายุ เราเผาเพื่อต้องการให้หลักมันร้อนนะครับ เพื่อที่การจุดติดมันจะได้สมบูรณ์ นี่ครับสูบเวลาเราชุบแอลกอฮอล์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็หนังมันก็จะอิ่มน้ำ อิ่มแอลกอฮอล์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เวลาใส่กระบอกสูบมันก็จะจะกินลมครับ นี่ครับ เวลาใส่เข้าไปมันก็จะสู้มือ สูบเลยครับ ผมสูบไปแปดสิบที นี่ครับแอลกอฮอล์พองเราก็เติมนะครับ เพื่อเผาหลัก นี่นะครับ แป้นบิดชี้ขึ้นเข็มขึ้นอยู่ในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาเราจะหมุนขวา เก้าสิบ องศา มาที่ สามนาฬิกาครับ เสียงลมจะเดินไส้ตะเกียงจะติดเลย เปิดนะครับ นี่ครับ เสียงลมเดินแล้วครับ นี่ครับ จุดติดสมบูรณ์แล้วครับ นี่เป็นการจุดติดครั้งแรกของตะเกียงลูกนี้นะครับ เนี่ยครับ ลูกไฟกลมเต็มลูกเลยครับ แสงนิ่ง ตั้งแต่เริ่มเลยครับ ไม่กระพริบ ลมเดินเสมอครับ กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับ นี่ครับ ตะเกียงลูกนี้พาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับ ถ่ายคลิปแจ้งนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์บ้าง สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ สวัสดีครับ